เทศกาลมหาพรต วันพุธรับเถ้า มัทธิวบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงหก ข้อที่สิบหกถึงสิบแปด พระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนมากมายว่า จงระวัง อย่าปฏิบัติศาสนกิจของท่านต่อหน้ามนุษย์เพื่ออวดคนอื่น มิฉะนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ดังนั้นเมื่อท่านให้ทาน จงอย่าเป่าแตรข้างหน้าท่านเหมือนที่บรรดาคนหน้าซื่อใจคดมักทำในศาลาธรรม และตามถนน เพื่อจะได้รับคำสรรเสริญจากมนุษย์ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่อให้ทาน อย่าให้มือซ้ายของท่านรู้ว่า มือขวากำลังทำสิ่งใด เพื่อทานของท่านจะได้เป็นทานที่ไม่เปิดเผย แล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงอย่างรู้ทุกสิ่ง จะประทานบำเหน็จให้ท่าน เมื่อท่านอธิษฐานภาวนา จงอย่าเป็นเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาชอบยืนอธิษฐานภาวนาในศาลาธรรม และตามมุมลานเพื่อให้ใครๆเห็น เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่ออธิษฐานภาวนาจงเข้าไปในห้องส่วนตัว ปิดประตูอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้สถิตอยู่ทั่วทุกแห่ง แล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงอย่างรู้ทุกสิ่ง จะประทานบำเหน็จให้ท่าน เมื่อท่านทั้งหลายจำศีลอดอาหารจงอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาทำหน้าหมองคล้ำเพื่อแสดงให้ผู้คนรู้ว่าเขากำลังจำศีลอดอาหาร เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนท่านเมื่อจำศีลอดอาหารจงล้างหน้าใช้น้ำมันหอมใส่ศีรษะ เพื่อไม่แสดงให้ผู้คนรู้ว่า ท่านกำลังจำศีลอดอาหาร แต่ให้พระบิดาของท่านผู้สถิตอยู่ทั่วทุกแห่งทรงทราบ และพระบิดาของท่านผู้ทรงอย่างรู้ทุกสิ่ง ก็จะประทานบำเหน็จให้ท่าน
สามสิ่ง ณ จุดเริ่มต้นของมหาพรต เสียงร้องของเบื้องบนนำพาให้มุ่งมองสามสิ่งที่ทรงค่า ภาวนา จำศีล ให้ทาน สามสิ่งที่เคยถูกฉุดให้ต่ำลงด้วยความเผินบางของมนุษย์ บัดนี้พระเจ้าทรงคืนคุณค่าและปลุกให้สามสิ่งเดิมฟื้นคืนชีพ ภาวนา มิใช่ช่วงเวลายืดยาว แต่ภักดีและสัตย์ซื่อ มิใช่ภาษาสวยงาม แต่รักและจริงใจ เขาหันหัวใจหาพระเจ้าพระบิดา ในห้องส่วนตัวของชีวิตขณะที่ประตูทุกบานปิดสนิท หลังจากผู้เฝ้ามองและเพื่อนพ้องบอกลากลับบ้าน จำศีลอดอาหาร มิใช่โครงการลดน้ำหนักเพื่อความสวยเพรียว แต่สัญญาณชีวิตที่พลิกคืนสู่พระ มิใช่ช่องทางเพิ่มพูนคะแนนความศักดิ์สิทธิ์ แต่หนทางถอยห่างบาปและกลับบ้าน เขาจึงอดใจจากบาปก่อนอดท้องจากอาหาร อดปากจากคำด่าว่าก่อนอดลิ้นจากรสชาติ ให้ทาน มิใช่ผลงานแสดงที่มีเสียงแตรนำ แต่ความรักห่วงใยในเสียงแห่งความเงียบ เขาให้ชิ้นส่วนของชีวิตที่อุดมด้วยคุณค่า รักห่วงใย เข้าใจและให้อภัย เขาก้าวเดินรุดหน้าจนถึงกัลวาริโอที่เขาให้ตนเองเหมือนกับพระองค์ ฝุ่นเถ้าบนศีรษะ จึงบอกถึงหัวใจที่เปิดกว้างสู่หนทางแห่งพระวรสาร หนทางใหม่แห่งจิตวิญญาณที่ทอดยาวสู่เยรูซาเล็ม หนทางกลับบ้านที่มีพระเจ้ารอคอย